สวัสดีครับผมก็ StyleTity นะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะมาบอกเล่าเนาะเมื่อวันอาทิตย์เมื่อวานนี้ก็ไปวิ่ง ยี่สิบเอ็ด โลมานะครับผมแล้วก็มีคนสงสัยว่าเอ้ยตี้วิ่งได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย จุดเริ่มต้นตี้เลยก็มาจากการวิ่งโซนสองฮะนี่เสื้อตัวนี้เลยเออเราก็วิ่งช้าๆไปเรื่อยๆเพิ่มความคงทนและแข็งแรงของเรานะครับผมแล้วก็มีอยู่ตัวหนึ่ง อยากจะแนะนำจริงๆนี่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 ของดีนะฮะก็มาลองดูได้นะรอยัลดีราคาไม่แพงนะครับผมก็เวลาที่ไปวิ่งไกลตามปากน้ำเนี่ยก็จะพกขวดน้ำไปขวดหนึ่งก็จะผสมเจ้าตัวรอยัลดีเนี่ยเข้าไปในน้ำเลยก็เราจะได้ไม่ต้องพกสองขวดนะก็คือถือขวดน้ำหนึ่งขวดถือขวดเกลือแร่หนึ่งขวดเนี่ยมันค่อนข้างลำบากเนาะที่จะเลือกที่ว่า ไล่เบาให้มากที่สุดฮะเราก็จะถือขวดน้ำไปแค่ขวดเดียวก็คือเจ้ารอยัลดีผสมน้ำเปล่านี่แหละครับผมก็กินแล้วรู้สึกไม่กระหายน้ำนะแล้วก็มีตัวอิเล็กโทรไลต์นะช่วยปรับสมดุลของร่างกายเรา